สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับข้าน้อยข้าน้อยเองมีนามอยู่แล้วว่า เจ้าสำราญในเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม เออมื้อนี้มากันแต่เช้าขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเบิ่งและกับผู้ติดตามนะครับเด้อเอาว่าจังไดมีขาวขาวโอ้ยแลนดีๆนี่ เอามาแล้วเว้ยมาแล้ว สำหรับเด็กน้อยสองตัว ไปใช้อีกสอง ฮะ อยู่ทางไหนอีกสองตัว อะไรเนี่ยโอ้ย แล้วก็มา ซ่อมเบิ่งเด็กน้อยแถวนี้อยู่ไสกัน ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้ คือบ่เห็นโต มื้อนี้วันเสาร์ที่สิบแปดครับข้าน้อยขอบคุณทุกท่านที่แวะกันเข้ามาเบิ่งครับตอนนี้เฮาอยู่วัดเออมาหาเด็กน้อยมันอืมไปทางไหนหมดแล้วเหรอคือเห็นแต่สองตัวเนี่ย แล่นอดอัวเตะซ้ายเตะขวาอยู่นี่เออบ่เห็นหยังพอย่างเว้ย ฮะว่าจั่งใด โอ้อยู่ทางพุ่นสี่โต เอาขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะกันเข้ามาครับช่องเจ้าสำราญบรรยากาศช่วงเช้าในวันที่สิบแปดนี่รู้สึกว่าอากาศจะดีครับ ฝนตกลงมาเทเลย สองสามมื้อที่ผ่านมาก็เฮ็ดให้ซุ่มเย็นกันหลายเติบว่าซั่นเถาะเออตอนนี้ก็ อ่าอากาศเย็นครับ แต่ว่าเบิ่งแต่ <coughs> หลุมแต่ละหลุมครับ อืม อันนี้ฝนตกนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้ เป็นสภาพแบบนี้ แต่หลุมหลายครับเพราะว่า อ่าหมาหลาย โอ้ย แล่นขัดหน้าขัดหลังอยู่ <coughs> ไปใส่กันหมด <coughs> ว่าไงเมื่อกี้ลูกเธอมาโอนอัวฉัน ฮะ เธอก็บ่สอนลูกเธอแน่ฮะไอ้หมี ไอ้ลูกหมี ลูกเธอน่ะโอนอัวแล่นตัดหน้าตัดหลังเตะซ้ายเตะขวาอยู่ สั่งสอนมันแน่ฮู้บ่ แม่หมีนี่โพ้นลูกเพิ่นฮ้องคักเลย เออ เข้าใจบ่ ตัดมาหม้องนี้ครับมาเบิ่ง อ่าอยู่นี่มีไผแน่เออ ไหนเหมียว เหมียว ลูกเธอไปไส คือบ่เห็นแต่คือเห็นแต่เธอ ลูกเธอบ่อยู่ ว่าไงเจ้าสองนิ้วนี่อยู่นี่ครับสองนิ้ว เป็นจังไดแน่ ฮะ ออกได้บ่ ออกมาทางนี้มา มาทางนี้ที่เราเฮ้ย มามา ลงมา เออ เออเนาะ เจ้าสองนิ้วเป็นไงมั่ง เออ ไม่ได้มาหาสองสามวันเลย เออ คิดฮอดบ่ฮะ ว้ายแม่มันมาแล้ว แม่มันมาแล้ว อืม นี่ครับ อ่า ตอนนี้เราก็อยู่วัดป่าคือเก่า <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน ไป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 รวมกัน ขอบคุณทุกท่านที่แวะกันเข้ามารับชมนะครับเด้อ เออสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบกัน คลิปหน้าครับ